ความจริงแล้วคุณ สุวัจน์ ลิปตพัลลภเนี่ยท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรี สมัยที่ท่านคุมกีฬา ท่านเป็นรองนายกที่คุมเรื่องกีฬาตอนนั้นเราก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอย่างมากนะท่านเป็นเพื่อนท่านเป็นคนที่ผมเคารพนับถืออย่างมากนะแล้วก็ท่านก็ช่วยดูแลสมาคมฟุตบอลมาอย่างดีเลยอย่างการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก
ครับ ฮะ
เนี่ยที่ที่ที่กำลังจัดอยู่ที่ลิทัวเนียเนี่ย
ครับ
ปีสองศูนย์หนึ่งสองเนี่ยจัดที่บ้านเราตอนนั้นเราก็ไปช่วยกันไปบิดมาแล้วได้เป็นเจ้าภาพนะท่านช่วยสนับสนุนสมาคมฟุตบอลอย่างดีมากเลยนะครับตอนนั้นเรามีการจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกอายุไม่เกินยี่สิบปีแล้วก็มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพที่เราเป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นหลายๆงานเนี่ยท่านช่วยดูแลสมาคมอย่างมากเลยสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยแม้กระทั่งช่วยหาผู้อุปถัมภ์มาดูแลสมาคมนะ
ครับ ครับ
ช่วงนั้นท่านดูแลกระทรวงพลังงานท่านก็ให้ปตท.มาเป็นผู้สนับสนุนสมาคมฟุตบอลก็เลยก็มีความ
ผูกพันกัน
ผูกพันกันอย่างมากเลยตอนหลังเนี่ยท่านมาดูแลทีมฟุตบอลสวาทแคทหรือนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เนี่ยนะ
ครับ
มันก็ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ขึ้นขึ้นลงลงนะ
ใช่ครับ
ก็ก็ท่านก็ปรึกษากับผมเรื่อยจะทำกันยังไงอะไรไง
ความผูกพันระหว่างอดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย วรวีร์ มะกูดี กับอดีตรองนายกรัฐมนตรีสุวัจน์ ลิปตพัลลภ ซึ่งอดีตรองนายกสุวัจน์ทำหน้าที่อีกด้านในฐานะประธานที่ปรึกษาสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟซี หรือสวาทแคท ทีมในลีกสูงสุดไทยลีกหนึ่ง สโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ที่ขึ้นขึ้นลงลงทำให้อดีตรองนายกสุวัจน์มอบหมายให้วรวีร์ มะกูดี อดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยสองสมัย คือระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เข้ามาทำหน้าที่ประธานบริหารสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ โดยมีภารกิจเพื่อพาสโมสรฟุตบอลนครราชสีมาก้าวไปข้างหน้า ถือเป็นการกลับคืนสู่วงการฟุตบอลอีกครั้ง จากผู้นำองค์กรฟุตบอล คืออดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย สู่การทำหน้าที่นำพาสโมสรฟุตบอลอาชีพ นครราชสีมามาสด้า เอฟซี อดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งวันนี้คืนสู่วงการฟุตบอลอย่างเต็มตัว ให้สัมภาษณ์กับคมชัดลึกออนไลน์ที่บ้านพักย่านหนองจอกกรุงเทพ โดยระบุว่าเป้าหมายของเขาต่อภารกิจครั้งนี้ คือการเข้ามาขับเคลื่อนทั้งผลงานในสนาม รวมไปถึง การสร้างรากฐานให้กับนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี เพื่อความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
พอผมคิดเรื่องนี้เนี่ยผมรับปากกับท่านรองสุวัจน์แล้วผมว่ามาคิดว่าโคราชเนี่ยเราเราไม่ได้มองแค่ทำทีมฟุตบอลอย่างเดียวโคราชเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสองของประเทศนะกรุงเทพมหานครโคราชอุบลขอนแก่นเชียงใหม่ห้าอันดับแรกโคราชอันดับอยู่อันดับสองเลยมีประชากรสองล้านหกแสนกว่าคนเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราลงไปดูว่าโคราชก็เป็นเมืองเก่าแก่นะมีสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศเราเนี่ยอยู่หลายแห่งเลยถ้าปัจจุบันเนี่ยมีสถานตากอากาศหรือที่เราเรียกว่ารีสอร์ทระดับสากลเลยที่เขาใหญ่ที่ที่แถบใกล้ๆแถวนั้นเนี่ยจะเป็นปากช่องเขาใหญ่อะไรเงี้ยคือสามารถที่จะรองรับคนต่างชาติได้เลยอันนี้ถ้าเราคิดว่าหน้าที่ที่เราจะต้องดูแลทีมสวาทแคทเนี่ยให้มี performance ให้มีผลงานที่ดีขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามีการจัดอีเวนต์อะไรต่างๆหรือก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมก็เตรียมปลุกคนโคราชโดยเฉพาะเด็กเล็กเยาวชนอะไรต่างๆเนี่ยให้หันมาสนใจในเรื่องฟุตบอลผมก็เริ่มติดต่อกับพวกผมที่อยู่ต่างประเทศลองดูว่ามีทำเป็นโรงเรียนฟุตบอลเป็นฟุตบอล academy ยังไงอะไรยังไงซึ่งฟุตบอล academy คือ academy ของสวาทแคทเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วแต่ผมต้องการขยายไปอีกให้ไปทุกอำเภอของจังหวัดนครราชสีมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเราทำได้อย่างนี้ปั๊บเนี่ยประชากรหรือคนที่เด็กที่เป็นรุ่นใหม่ๆเด็กใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอีกมากเลยอันนี้อันนี้ในภาพรวมภาพที่จะได้ประโยชน์โดยตรงก็คือชาวโคราชที่จะให้ลูกหลานเนี่ยได้ได้เล่นฟุตบอลแล้วช้างเผือกเนี่ยผมเชื่อเลยว่าจะต้องเกิดขึ้นอีกเยอะแยะเพราะว่าถ้าผมจับเรื่องนี้เนี่ยผมก็ต้องเอาคนที่มีความรู้มีประสบการณ์สูงๆเนี่ยมาทำหลักของฟุตบอลเนี่ยมันจะต้องวางพื้นฐานก่อนเด็กเนี่ยถ้าเราจะสอนให้เล่นฟุตบอลให้ได้มาตรฐานในอนาคตเนี่ยต้องมีพื้นฐานที่ดีคำว่ามีพื้นฐานที่ดีก็คือมี basic มีการฝึกเบื้องต้นเนี่ยตั้งแต่แปบอลเลี้ยงบอลเดาะบอลต้องคล่องเป๊ะในการจับฟุตบอลไม่ใช่จับกระเด้งไปสองสามเมตรไม่ได้จับแล้วต้องสามารถที่จะเล่นได้อะไรได้
ค่ะ
อันเนี้ยเราต้องวางพื้นฐานตรงนี้ให้ให้ดีอย่างสมบูรณ์แบบเลยย้อนกลับในเรื่องทำทีมนี่นะปรัชญาของผมหลักของผมเนี่ยเด็กต้องเล่นอย่างเต็มที่ต้องมีความฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์เล่นต้องสนุก
ฮะ ครับ
entertain คนดูถ้าเราเล่นเต็มที่แล้วเนี่ยนะผลออกมายังไงเนี่ยคนดูเขารับได้ถ้ามันเล่นกันสุดใจแล้วทุ่มเทกันเต็มที่แล้วเนี่ยคนดูเขารับได้เพราะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ให้มันไปอยู่ในผลงานที่ว่าเออเขาพอใจการเล่นหรือพอใจกับความทุ่มเทของเด็กที่เราพยายามจ้ำจี้จ้ำไชว่าต้องเล่นให้ให้ได้แบบในลักษณะอย่างนี้
วรวีร์ มะกูดี อดีตนักฟุตบอลสโมสรธนาคารกรุงเทพ อยู่กับวงการฟุตบอลร่วม สามสิบ ปี ผ่านบทบาทในสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย สิบเก้า ปีในการทำงานร่วมกับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า และ สามสิบ ปีในการบริหารงานสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ทำให้เขามั่นใจว่าด้วยความรู้ทั้งหมดจะต่อยอดเพื่อพัฒนาสิ่งต่างๆให้กับนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี วรวุฒิวิชาธรถ่ายภาพ โสพลเพชรแท้คมชัดลึกออนไลน์ รายงาน